สวัสดีค่ะ สายช่ออังสุพานิช พาณิชย์จังหวัดสตูลค่ะ สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ เมืองแห่งความผาสุกที่ยั่งยืน จะนำทีมพาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจจังหวัดสตูล ให้ไปสู่ความผาสุกที่ยั่งยืนค่ะ
สวัสดีค่ะปูค่ะ หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงาน ผู้ซึ่งกำหนดยุทธศาสตร์ของหน่วยงานสู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่วินการเงินค่ะ
เจี๊ยบพัสดุค่ะ
โทนี่ พี ซี โอ ซี ครับ
ปาดัชนีเมืองค่ะ
อ้อย ดัชนีละงูค่ะ สู้ค่ะ
ติ๊บครับ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลครับ
นันพนักงานขับรถครับ
ยาย่าค่ะ เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดค่ะ
ยุ่นแม่บ้านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ถนอมพรบุญสนิทนะคะ
กรมกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้าจังหวัดสตูลนะคะ หน้าที่หลักๆก็คือดูแลเกี่ยวกับค่าครองชีพของประชาชน ดูแลสินค้าเกษตร ดูแลความเป็นธรรมทางการค้า
ขออนุญาตขนย้ายสินค้าเกษตร รับสมัครร้านค้าธงฟ้า
ติดตามสถานการณ์ราคาสินค้า การปิดป้ายแสดงราคากฎเหล็กร้านธงฟ้า
และร้านอาหารธงฟ้า
กลุ่มส่งเสริมการประกอบธุรกิจการค้าและการตลาด มุ่งมั่นส่งเสริมเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการสตูล
ให้สามารถแข่งขันได้ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ
สร้างรายได้ที่มั่นคงอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมธีรเมธ เอ็ดแก้ว การค้า วันนี้นะครับจะมาแนะนำศูนย์บริการประชาชน กระทรวงพาณิชย์ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสตูลนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มทะเบียนธุรกิจและอำนวยความศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดสตูล ยินดีให้บริการ เชี่ยวชาญการค้า ก้าวหน้านวัตกรรม เป็นธรรมโปร่งใส ใส่ใจประชาชน